ถ้าพูดถึงเมนูผัดกะเพราหลายคนบอกว่าเป็นเมนูสิ้นคิดหน้าตาธรรมดาเหมือนกันหมด แต่วันนี้หมวยเรจะพาไป check in ความแปลกความฟินของผัดกะเพราร้านปุ้มกะเพราวัดใจจังหวัดจันทบุรีกันค่ะ จะแปลกยังไงต้องไปคุยกับเจ้าของร้านค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวนี่พี่ป๊อปหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ป๊อปมาเปิดร้านกะเพราเหรอคะ
สวัสดีครับ อ๋อเปล่าครับ <chuckles> ผมพุ่มครับพุ่ม
ไม่ใช่ใช่ไหม อีเนี่ยทำไมมันต้องวัดใจเห็นบอกว่าก่อนมากินเนี่ยต้องเตรียมใจมาด้วย
ใช่ครับเพราะว่าทางร้านเนี่ยเราจะไม่ใส่จานครับที่ร้าน
ไม่ใส่จานเอ้าแล้วพี่ทำกะเพราทำอาหารไม่ใส่จานแล้วพี่ใส่อะไรอะ
ใช่ครับ ผมใส่แล้วแต่ผมเลยครับว่าผมจะใส่อะไรมาให้
แล้วอย่างมีอะไรที่แบบมันดูแปลกๆไหมคะพี่
แปลกๆหมายถึงภาชนะใช่ไหมฮะ
ใช่หรือว่าคนขายแปลก
ผม <laughs> ก็แปลกๆอยู่เหมือนกันฮะ <laughs> ครับ
ก็แปลกอยู่ใช่ไหม นี่คือเลยเข้ามายังตกใจเลยว่าพี่ป๊อปเปิดร้านกะเพราถามก่อนว่าทำไมต้องเป็นเมนูกะเพรา
<laughs> กะเพราเนี่ยเป็นอาหารที่ผมทำกินเองอยู่บ่อยๆอยู่แล้วฮะ
อ๋อแสดงว่าทำอาหารเป็นโอ้ยผู้ชายทำอาหารเป็นดูหน้าตาดูไม่น่าจะเข้ากันเลย
ครับ ครับผมส่วนใหญ่ก็
พี่ไม่ต่อยหนูนะ
<laughs>
ใครเป็นคนคิดชื่อเมนูคะเนี่ย
ส่วนผมเป็นคนคิดขึ้นมาเองฮะ
คิดขึ้นมาเองเหรอเป็นห่มจีวร
ใช่ครับ เป็นผมจีวรเนี่ยจะเป็น
คือนิมนต์มาจากวัด
<laughs> อยู่ใกล้วัดพอดีเลยฮะ
อยู่ใกล้วัดเหรอ
<laughs> พอดีเป็นเมนูตัวเนี้ยคือสำหรับคนที่ไม่ชอบทานเผ็ดฮะ
สำหรับคนที่ไม่ชอบทานเผ็ด
ครับตัวนี้ผมจะคิดค้นขึ้นมาเอง
คือถ้าไม่จดไม่ทำให้นะ
ใช่ครับ
ร้านนี้อินดี้มาก
<laughs>
และถ้าเลือกภาชนะนี่คือเราไม่มีสิทธิ์เลือกด้วยเหรอ
ไม่มีสิทธิ์ครับต้องลุ้นครับลุ้น
ต้องลุ้นเอางั้นเอาแบบ
อยู่ที่ว่าจะจัดหนักจัดเบาแล้วแต่
ขอแบบจัดหนักได้ไหมคะ
ได้ครับได้วงเล็บไว้เลยครับ
นี่ โอ้
<laughs>
โต๊ะอื่นปะคะไม่ใช่โต๊ะนี้เหรอ
ตัวนี้ครับตัวนี้
เดี๋ยว โต๊ะนี้
ครับ
เดี๋ยว นะพี่ปุ้ม
ครับ
นี่แกล้งอะไร
<laughs>
นี่ให้หนูกินใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วหนูต้องลงไปถุงไปกินมั้ยคะ
อยากลงได้ครับ
อยากลงก็ได้เหรอเฮ้ยมันกินยังไงอะ
เปิดดูก่อนครับต้องเปิดดูก่อน
ต้องเปิดดู
จ้ะ
คุณผู้ชม เหมือนแบบว่าเล่นห่อของขวัญกันเลยเนาะ
<laughs>
โอ้โห แทนอันไหนหน้าอันไหนหลังอะ ออกมาแล้ว โอ้โห แม่เจ้าอันนี้มันถังอะไรคะ
เป็นถังน้ำครับ
เป็นถังน้ำ
จ้ะ
โอ้โห นี่จะให้กินแบบว่าไม่ต้องคุยกับใครเลยนะคะ
<laughs>
นั่งมุดหน้าอยู่ในนี้ใช่ไหมพี่มั่นใจใช่ไหมว่าหน้าหนูจะเข้าไปได้
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
<laughs>
ครับ
คือหนูนั่งรอดูเนี่ยก็รอดูแต่ละโต๊ะแล้วนะว่าเอ้ยเขาเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนี่ก็รอแล้วนะแล้วพอมาเจอของตัวเองอย่างเงี้ยมันใหญ่มากอะคือแต่ละอย่างได้ไอเดียได้ create มาจากไหนคะเนี่ย
ก็คือว่าทุกอย่างอะครับผมว่ามันใส่ข้าวได้หมดแต่อยู่ที่เราจะประดิษฐ์หรือ
ทุกอย่าง
adapt มันยังไงให้มันใส่ได้ครับ
มีใหญ่กว่านี้ไหมคะ
มีครับมี
มีด้วยเหรอ มันคืออะไรอ่ะพี่บอกได้ปะ
อันนี้อุบไว้ก่อนดีกว่ามาลุ้นเอา
อุบไว้ก่อน
มาลุ้นเอาดีกว่าครับ
คุณผู้ชมมากินเองนะคะแล้วบอกเขาว่าขอใหญ่ๆเดี๋ยวพี่เขาจัดให้เอง
<chuckles> ยังไม่เห็นช้อนใช่ไหม
ยัง
<chuckles>
โอ้ยเดี๋ยว นี่มันช้อน ทำกาแฟ นี่พี่ ให้หนูกินทีละคำนี่ หมดเย็นนี้หนูจะหมดไหมเนี่ย
มองไม่เห็นชิ้นหมูอะไรพวกนี้ครับ
เดี๋ยวมีไฟฉายด้วยเหรอ
ใช่ครับ
หุย
นี่พอปุ๊บ
ออกมาปุ๊บเป็นอย่างนี้ นี่
<chuckles>
เป็นร้านที่แปลกมาก
<chuckles>
แล้วกว่าจะได้กิน <laughs> ไม่ได้กินง่ายๆสบายๆเลย
ทุกอย่างจะเป็นของใหม่นะครับของใหม่ที่ไม่ผ่านการใช้งานมาแต่จะผ่านการใช้งานคือใส่ข้าวมันอย่างเดียว
อ๋อคือซื้อมาเพื่อแบบว่าใส่ข้าวโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมวางใจได้
ครับผม
จะไม่มีอันตรายจากอุปกรณ์เด็ดขาดยกเว้นแต่ว่ากินลำบากแค่นั้นเอง
ครับผม
บอกเลยค่ะคุณผู้ชมร้านปุ้มกะเพราวัดใจไม่ธรรมดาตั้งแต่พ่อค้าไปจนถึงเมนูอาหารนะคะนอกจากความแปลกแหวกแนวแล้วรสชาติอาหารยังอร่อยสมชื่อค่ะการันตีได้จากปริมาณลูกค้าในร้านเลยนะคะงานนี้รายการ5เช้าเม้าท์ใหญ่ก็ต้องขอมอบประกาศนียบัตร check in ฟินเวอร์การันตีว่าร้านปุ้มกะเพราวัดใจเป็นร้าน check in สุดฟินอีกที่ในเมืองไทยที่ไม่ควรพลาดค่ะสำหรับคุณผู้ชมถ้าหากมีร้านแนะนำเมนูฟินเวอร์ก็ส่งมาได้ที่เพจ Facebook รายการ5เช้าเม้าท์ใหญ่แล้วหมวยเรจะไป check in ความฟินกันถึงที่เลยค่ะ